สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ เราจะมาดูดวงความรักกันนะคะ เป็นช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะ ตอนนี้เป็นคิวของราศีกุมกันนะคะ ขอพลังงานราศีกุมนะคะ เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์คนคบคนคุยนะคะ สถานะชัดเจนไม่ชัดเจนนะคะ อ่า คนที่มีประเด็นกันนะคะ คนที่มีเรื่องราวกันนะเราขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ มา พลังงานของคุณห้าใบค่ะ คนรักห้าใบ อดีตห้าใบนะคะ คุณกุมขา ขอพลังงานคุณกุมหน่อยนะคะ เจ็ดดาบค่ะ เดอะสตาร์ แปด เก้าค่ะ เก้าไม้ Page of Wands และ Temperance ค่ะ อันนี้คือคุณกุมนะคะ ขอดูคนรักของคุณกุมหน่อยนะ คนรักที่มีประเด็นด้วยกันนะคะ ที่มีเรื่องราว ที่มี ความทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ ขอดูหน่อยนะ คนรักของคุณเอฟ Eight of Wands ค่ะ สองไม้นะคะ สี่ถ้วยค่ะ หกถ้วยนะคะ หนึ่งดาบนะ ขอดูอดีตเรื่องราวของคุณและคนรักหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง อดีตเรื่องราวความรักนะคะ ของคุณและคนรักของคุณนะ สามเหรียญ Eight of Cups ค่ะ แปดไม้ค่ะ สาม ไม้ และ Knight of Wands นะคะ มา มาดูเรื่องราวของคุณและคนรักของคุณกันหน่อยนะ อ่า คุณกุมนะคะ เอ่อ คุณกุมอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่รู้จักเยอะ มีใครใครก็รู้จักคุณเยอะ อาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นโด่งดังในที่ที่คุณอยู่นะคะ อ่า ถ้าเอ่ยชื่อใครๆก็รู้จักประมาณนั้นนะคะ ในบริเวณที่คุณอยู่ หรือว่าสถานที่ที่คุณทำงานอยู่ หรือ อ่า อาจจะเป็นคนเด่นคนดัง เป็นคนที่ อ่า อาจจะเป็น คนที่ คือเป็นคนเด่นคนดังอะค่ะ ในสถานที่ของแต่ละคนแล้วกันเนาะ อืม เรื่องราวความรักที่คุณน่ะ เจอมาคุณแบกรับปัญหานั้นมาเยอะมากนะคะ เจอสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมันเจ็บ มันหนัก มันเหนื่อย นะคะ บางครั้งคุณก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมกับเขานะคะ ในการใช้วิธีการโน่นนี่นั่น ใช้วิธีการมีเล่ห์เหลี่ยม มีแผนการ มี อ่าเรื่องที่แบบต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกันนะคะในเรื่องราวของความรักที่คุณมีกับเขานะ เอ่ออยากจะมีความรักอีกครั้งเหมือนอยากจะเริ่มที่จะมีความรักอีกครั้งนะคะ ไม่ในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่มันผ่านไปแล้วอะที่มันเป็นไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของ ถ้าไม่ใช่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ความรักนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการย้ายย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานนะคะย้ายการย้ายงาน ย้ายปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณมีความรู้จักรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นที่จะรักอีกครั้งนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของความรักอีกสักครั้งนะคะคนรักของคุณบอกว่าตอนนี้ก็ได้แค่คิดถึงก็ได้เฝ้ามองดูโซเชียลนะคะดูความเคลื่อนไหวของคุณนะคะต่างๆนานาอยู่ในเรื่องราวของ ระบบโซเชียลทั้งหลายนะคะบอกว่าก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะ ในเรื่องราวที่ ที่มันรู้สึกว่ามันได้จบไปแล้วผ่านไปแล้วนะคะอยากเริ่มต้นใหม่ในในบางสถานการณ์นะคะบางเรื่องบางราวนะคะอยากเริ่มต้น อีกสักครั้งหนึ่งนะคะคิดถึง เรื่องราวของคนรักเก่าค่ะ เพื่อเรื่องคนรักเก่านะคะในเรื่องราวของ อ่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าสมัย สมัยเดิมๆที่ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า เรื่องราวเก่าๆนะคะคนรักของคุณคิดถึง ในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะตอนนี้เบื่อค่ะ เบื่อไม่อยากที่จะ มีใครยื่นความรักดีๆมาให้เขาก็ไม่รับค่ะ ไอ้ของเก่าที่มีอยู่ก็อย่างนั้นแหละแต่ของใหม่มาก็คือไม่รับ นั่งเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่กับที่นะคะในความรู้สึกของเขานะเขาก็อยากเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ แต่ในไพ่ก็บอกว่า ไอ้ที่ใหม่มาก็คือไม่อยากได้ แต่อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วไพ่ของคนรักเก่า อยากมาง้อขอคืนดีหรือเขาอยากคืนดีคนรักเก่าคือเหมือนกับกรณีว่าถ้าคุณกุมไม่ไปเหมือนรอคุณกุมให้มาง้อ ขอคืนดีหรือไม่งั้นเขาก็อยากจะไปง้อขอคืนดีคุณกุมประมาณนั้นนะคะเป็นเรื่องราวของคิดถึงเรื่องราวคนรักเก่าคิดถึงเรื่องราวของความรู้สึกดีๆที่มีให้กันก็อยากจะง้อกันอยากจะกลับมาคืนดีกันอะไรประมาณนั้นนะคะอยากเริ่มต้นอยากทำอะไรด้วยกันใหม่อีกครั้งคืออยากเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าค่ะ ในเรื่องราวนะอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านะคะ อ่า อดีตที่ผ่านมา คุณเคยอาจจะได้สร้างอะไรด้วยกันมานะคะอาจจะได้สร้างอาจจะสร้างความรักก็ได้นะอาจจะสร้าง วางฐานความรักด้วยกันมานะคะในระยะหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกมีความรักมีอะไรมีต่อมีอะไรด้วยกันเนี่ย มาระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ว่า มันมีเรื่องอะไรสักอย่างที่ให้อีกคนนึงอ่ะแยกทางออกนะคะอาจจะแยกไป สร้างธุรกิจนะคะ อาจจะแยกออกไป อยู่อีกคนละที่ นะคะ หรืออาจจะออกไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่ที่ไม่ได้อยู่กับเรานะคะ แยกออกไป คุณก็ได้แค่คิดถึงความรักที่อยู่ห่างไกลนะคะ อีกคนก็ได้คิดถึงแต่ความรักที่อยู่ห่างไกล อีกคนก็แยกออกไปแล้วไง อีกคนก็คิดถึงความรักที่อยู่ห่างไกลนะคะ ในเรื่องราว คิดถึงอยากจะมาหา อยากที่จะ เอาคนใดคนหนึ่งอะค่ะ ในความรักของคุณทั้งคู่นะ อยากคิดถึงอยากจะมาหา อยากจะมาหากันก็ได้นะคะ ในเรื่องราวของคุณทั้งสอง คิดถึงได้แต่มองเฝ้ามองเมื่อเมื่อไหร่จะมีโอกาสเมื่อไหร่จะถึงเวลาอยากได้จะเจอกันอยากจะมาหากันนะคะ ในเรื่องราวเหล่านั้น ตอนนี้เหมือนคุณสองคนแยกกันอยู่ยังไงไม่รู้อะแยกกันอยู่กันคนละที่นะคะ เหมือนอีกคนแยกไป ย้ายบ้านย้ายกิจการย้ายงานย้ายออกจากจุดๆนั้นค่ะ แล้วก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ไปอยู่ในที่ที่ เหมือนกับเขาต้องการที่จะไปสร้าง ธุรกิจที่ที่มันอาจจะทำให้เขาดูแบบ มีความเจริญงอกงามขึ้นในในในด้านนั้น แต่เขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ในสิ่งที่เขาย้ายออกไปแล้วไปทำธุรกิจตรงนั้นนะคะ ในอีกคนหนึ่งในในอีกคนหนึ่งนะคะ เรื่องระหว่างระหว่างระหว่างคนสองคน นะคะ พูดหลายคลิปแล้วลิ้นเริ่มพันกันแล้ว <laughs> ชักจะเหนื่อยนะคะ ต้องขออภัยที่แบบบางครั้งมันก็จะมีรัวๆบ้างนะ เสียงก็จะเริ่มหายแล้วนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้มากที่สุดในวันนี้นะคะ อืม มา อ่า เราขอดูหน่อยนะคะ ถ้าคุณกุมนะ คุณกุมบอกคนรักของคุณได้ คุณกุมจะบอกว่าอะไรนะคะ มาขอดูหน่อยนะคะ คุณกุมบอกได้จะบอกว่าอะไรนะ จะบอกว่า The Devil ค่ะ Devil มาอีกแล้ว คุณกุมขา เอ่อ ห้าดาบค่ะ The Hermit นะ เอ่อ King of Swords ค่ะ และ The World เอ่อ คุณกุมขาถ้าคุณบอกคนรักได้คุณจะบอกว่า ด้วยความที่ว่าฉันยังมี passion ในเรื่องราวความรักที่กับมีกับเธออยู่เนี่ย ฉันยังมีบ่วงเวรบ่วงกรรมติดผูกกันไว้อย่างเงี้ยนะ เออ ยังมีความคิดถึง ยังมีความปรารถนา ยังมีความเรื่อง สิบแปด บวกอยู่ ยังมีความต้องการอยู่ในจุดๆนั้น อันนี้เราพูดรวมๆนะ คนที่ไม่มี สิบแปด บวกก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ปรารถนาเรื่องราวของความ อ่า อยากที่จะอยู่ใกล้ อยากที่จะใกล้ชิดผูกพันคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า คุณกุมมีความรู้สึกตรงนั้นกับคนรักของคุณอยู่เลยนะคะ ยังติดบ่วงติดห่วงความรักตรงนั้นอยู่เลยในเรื่องของ สิบแปด บวกด้วยนะคะ เราอ่านรวมกันนะ ฉะนั้นแล้ว เอ่อ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันที่มีความไม่เข้าใจหรือ อ่า เขาเรียกว่าชิงดีชิงเด่นเอาชนะกันนะคะ ในมุมนั้น มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วถามว่าชิงดีชิงเด่นแล้วมันได้อะไรกันเกิดขึ้น มันได้แต่ความหงอยเหงาค่ะ เศร้าซึมสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้คือผลที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาบอกว่าด้วยความที่ว่ามันทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นการจะเอาชนะกันให้ได้นะคะ แต่พอทำไปแล้วมันได้อะไรได้แต่ความซึมเศร้าค่ะณเวลานี้ ซึมเศร้าเหงาค่ะ เหงา อยู่ในจุดของตัวเองเงียบ เก็บตัวนะคะ อยู่ในจุดของตัวเอง ไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ อืม บางคนก็อาจจะไปเข้าวัดสวดมนต์ปฏิบัติไปเลยก็ได้นะคะ บางคนก็อยู่ในเงียบๆมุมของตัวเองแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไม่อะไรเลยทั้งสิ้นถ้านั่งนิ่งๆเงียบๆในจุดของตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ นั่งถือดาบอยู่ในบัลลังก์อ่ะเขาเรียกว่าตั้งกำแพงรองรับอะค่ะ เหมือนกับว่าอาจจะเจ็บในเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรขึ้นมาตอนนี้ฉันก็ตั้งกำแพงไว้นะคะ ก็คือเหมือนเตรียมตัวตั้งรับแหละ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันก็จะ จะคือเตรียมตัวจะรับกับมันนะคะ แล้วก็ The World ขึ้นบอกว่า ฉันก็รอจังหวะรอโอกาสนะคะ รอความโชคดีของ เอ่อเรื่องราวของความรักตรงนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสมีความโชคดี ฉันก็คงจะมีโอกาสที่จะได้ เจอเจอกันหรือได้มีความรู้สึกมารักกันอีกครั้งในเรื่องราวของความรักตรงนั้นนะคะ อืมเรามาขอดูหน่อยนะคะ เพราะคนรักของคุณกุมนะ ถ้าเขาบอกคุณกุมได้เขาจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ คนรักของคุณนะ ถ้าบอกได้จะบอกว่าอะไรมาเลย แปดเหรียญค่ะ อู้ทำงานน่ะ ทำงานทำงานเขาเป็นผู้หญิงเก่งนะ เป็น The Strength เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นคนเก่ง ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเก่งค่ะ สามารถมาก The Hierophant ค่ะ เขาบอกว่า เขามีศีล เออ เป็นคนที่มีศีล มีการปฏิบัติ น่าจะเป็นคนที่สวดชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในแวดวงของการ คนที่ถือศีล คนที่ปฏิบัติ คนที่อยู่ในอาจจะชอบเข้าวัดทำบุญฟังธรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของเขานะคะ เขาบอกว่า The Fool อืม ตอนนี้หลั่นล้าค่ะ มีอิสระเสรี ได้ทำอะไรในส่วนที่มีความอิสระในตัวเขา เขาได้โลดโลดโลดแล่นโลดโผนไปในจุดที่ เขาปรารถนาแล้วนะคะ เขาได้ทำอะไรสักอย่างที่มันมีความรู้สึกสบายสนุกสนานในส่วนของเขานะคะ แปดดาบนะคะ แปดดาบก็คือบางครั้งก็มีอึดอัดบ้างนะ ในเรื่องราวของความรักที่ที่มีอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเน้นไปที่การทำงานของเขามากกว่านะคะ การทำงานการสวดมนต์การปฏิบัตินะคะ ในส่วนของเขานะคะ เขามีความสุขอิสระในบางส่วนของเขา แต่บางส่วนเขาก็บอกว่าก็อึดอัดอยู่นะในเรื่องราวของความรักก็มีบ้างนะคะ แต่แต่ก็ไม่ขนาดนั้น เพราะเขาจะเน้นการทำงานและการหาเงินของเขามากกว่านะคะ แล้วก็เขาก็ยึดหลักของศาสนาเข้ามาเป็นตัวนำทางของเขาให้เขาสบายใจขึ้นในจุดจุดนี้นะคะ อืม สวดมนต์ปฏิบัติแล้วเขาก็น่าจะมีจิตใจที่เขาเบิกบานค่ะ เพราะว่าพอสวดมนต์เสร็จเขาก็มี The Fool The Fool ก็คือเป็นการมีความสุข มีอารมณ์ที่แจ่มใสร่าเริงไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรนะคะ ในการน่าจะเป็นที่การปฏิบัติสวดมนต์ของเขาด้วยนะคะ มาเขาดูหน่อยนะว่าถ้าระหว่างคุณกับคนรักของคุณที่มีประเด็นกันเนี่ย เอ่อในอนาคตอันใกล้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงขอดูหน่อยนะแล้วก็เป็นไพ่แนะนำด้วยนะคะขอดูหน่อยนะคะคนรักของคุณกุมและคนกุมนะ มา Page of Swords ค่ะ สิบถ้วยนะคะ เก้าเหรียญค่ะ สิบเหรียญแน่เออมีทั้งเก้าเหรียญไอ้เก้าถ้วยและสิบเหรียญเอาสิบถ้วยสิพูดผิดสิบถ้วยและสิบเหรียญอืมห้าถ้วยมา เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมีเรื่องราวของความพยายาม อยากที่จะทำนะคะในเรื่องราวที่อยากที่จะทำอยากที่จะ เอ่ออยากที่จะกระโดดขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะด้วยความที่มีความกระตือรือร้นอะไม่ไม่กลัวค่ะกล้าที่จะทำในเรื่องราวที่อยากที่จะทำนะคะ อ่าคนหนึ่ง นะคะระหว่างคุณสองคนคนหนึ่งบอกว่าฉันมีครอบครอบครัวฉันมีความสุขในครอบครัวฉันอิ่มนะคะน่าจะเป็นฝั่งผู้หญิงเอ่อมีครอบครัวที่มีความสุขอิ่มเอิบในสิบถ้วยนะคะมีความมีความสมบูรณ์แบบในสิบถ้วยนะคะผู้หญิงบอกว่าฉันอยู่ในที่ของฉันได้ฉันมีความสุขค่ะทุกอย่างเพียบพร้อมถึงแม้จะขาดแคลนเรื่องความรักบ้างนะคะที่มันไม่เติมเต็มที่มันมีปัญหากันนะแต่เขาก็อยู่ได้สวยรวยเอ่อเขาเรียกว่าสวยรวยเลิศเชิดหยิ่งในแบบของเขานะคะเขามีความสุขได้เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นการเงินการทองก็โอเคนะคะเขามีความสุขในมุมของเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีบ้านมีรถนะคะมีเงินมีทองมีฐานะการงานที่ดีนะคะในมุมของเขาส่วน อีกคนนะคะที่เป็นผู้ชายนะเอ่อไปแยกแยะกันเองเนาะว่าอะไรยังไงคนที่เป็นผู้ชายบอกว่าเสียใจค่ะเศร้า นะคะอ่า เป็นอารมณ์ที่แบบ คือเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะได้เจ็บได้เจ็บปวดได้รู้สึกเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันคือจริงๆห้าถ้วยมันมีอยู่สองถ้วยที่ยังไม่ล้มนะล้มไปแค่สามแต่เสียใจค่ะเสียใจกับสามถ้วยนั่งเฝ้ามองกับสามถ้วยที่ล้มไปที่มันจบไปอ่ะแต่อีกสองถ้วยที่เหลืออยู่ข้างหลังก็คือไม่มองค่ะไม่ได้สนใจนะมีก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่เสียใจกับเรื่องราวที่จบไปมากกว่านะคะในเรื่องราวของของของระหว่างคุณสองคนนะคะใครเป็นคนไหนแยกแยะกันอีกทีนึงนะเพราะว่านี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็น vice versa ค่ะมันอาจจะสลับตัวตนได้ระหว่างคุณและคนรักนะคะเอามาสลับกันเองนะคะคนไหนถูกอันไหนก็ก็อันนั้นนะคะนะคะ การดูดวงมันเป็นไพ่โดยรวมค่ะไม่ว่าหมอนะคะหมอจะพยายามอ่านออกมาให้ตรงจำนวนคนมากที่สุดแต่ก็อย่าลืมว่าคนจำนวนมากนะคะ อ่าหลากหลายฉะนั้นคนตรงก็มีคนไม่ตรงก็มีนะคะเออถ้าหากใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะแอดไลน์มาหาหมอได้ที่ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะ หมอดูดวงทุกวันค่ะ ตั้งแต่แปดนาฬิกาแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ แล้วก็ ค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครสนใจก็ทักมาถามรายละเอียดหมอได้นะคะ ส่วนมาก เอ่อ เข้ามาจะไม่ค่อยมีติดคิวค่ะ คือจะ คือเข้ามาปุ๊บดูปั๊บก็คือจบไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครทักมาแบบด่วนๆได้ดูกันทั้งนั้นค่ะ ส่วนมากไม่ค่อยได้รอ ถ้ารอก็คือภายในวันนั้นแหละ ไม่ติดนานนะคะ หมอก็จะอัดบางทีอัดจนถึงห้าทุ่มแล้วแต่นะคะ เอาจนกว่าคิวจะหมด นะ หากว่าใครสนใจก็ทักหมอมาได้นะคะ อยากรู้รายละเอียดอะไรก็ทักมาถามรายละเอียดได้นะคะ อ่า ค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าไม่แพงค่ะ ช่วยกันในช่วงโควิดนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีทางออกที่ดีนะคะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเป็นไกด์ไลน์ให้ เป็นแนวนำทางให้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ทุกทุกคอมเมนต์ เอ่อ ขออภัย ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการแชร์นะคะ ทุก เอ่อ การติดตามนะคะ หมอขอบคุณมากๆจากใจของหมอเลย อ่า คอมเมนต์ที่เขียนไปบางทีหมอไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปตอบนะคะ หมออ่านทุกอันแต่ไม่ได้เข้าไปตอบเพราะว่าบางทีเจอคิวยาวๆมันก็ไม่ได้เข้าไปนะ ต้องขออภัยด้วย แต่จะพยายามไล่ตอบให้ครบหมดทุกคนอาจจะช้าหน่อย ขอบคุณมากๆที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ